ทำไมคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่ให้นม จึงใช้สกินแคร์บางตัวไม่ได้ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ เป็นคุณแม่ท้อง คุณแม่ให้นม สามารถดูแลตัวเองได้นะคะ เพียงแต่ว่าต้องเลือกสกินแคร์ที่ปลอดภัยต่อลูกน้อยค่ะ เนื่องจากว่าสารบางตัวนะคะ สามารถซึมเข้าสู่กระแสเลือด และผ่านรกไปยังลูกน้อยในครรภ์ได้ ส่งผลให้ลูกน้อยมีความผิดปกติได้ค่ะ ส่วนในกรณีที่คุณแม่ให้นมแล้วทา ลูกน้อยที่กินนมคุณแม่นะคะ แล้วสัมผัสผิวหนังของคุณแม่ใบหน้าของคุณแม่แล้วเอามือเข้าปาก ก็จะทำให้เกิดอันตรายต่อลูกน้อยได้ค่ะ อีกทั้งช่วงตั้งครรภ์ช่วงหลังคลอด ผิวของคุณแม่จะบอบบาง แพ้ง่าย และระคายเคืองได้ง่าย เราจึงจำเป็นต้องเลือกสกินแคร์ที่ไม่เป็นอันตราย และอ่อนโยนต่อผิวของคุณแม่ค่ะ โดยสารที่เป็นอันตรายต่อคุณแม่และลูกน้อยในครรภ์ที่จำเป็นจะต้องงดใช้มีดังต่อไปนี้ค่ะ สารกลุ่มวิตามิน A หรือเรตินอยด์สารนี้สามารถดูดซึมเข้าทางผิวหนังของคุณแม่ และส่งผ่านไปยังลูกน้อย ส่งผลให้ลูกน้อยในครรภ์อาจมีร่างกายและสติปัญญาที่ผิดปกติได้ค่ะ พาราเบนสามารถดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด และตกค้างในร่างกาย เมื่อใช้เป็นระยะเวลานาน ส่งผลต่อการเจริญเติบโตต่อทารกในครรภ์สาร salicylic acid หรือ BHA สารตัวนี้จะทำให้ผิวของคุณแม่ระคายเคือง และยังมีการศึกษาวิจัยพบว่าเป็นต้นเหตุของความผิดปกติตัวอ่อนในสัตว์ค่ะ สารเบนโซอิลเปอร์ออกไซด์สารตัวนี้จะส่งผลให้ผิวคุณแม่ที่บอบบางนะคะ ระคายเคือง แห้ง แตก ไวต่อแสง ปวดแสบปวดร้อน สารไฮโดรควิโนนในรูปยาทา สารตัวนี้ยังไม่มีการศึกษาวิจัยอย่างเพียงพอ ในคนท้องหรือสัตว์จึงไม่แนะนำให้ใช้ค่ะ และแอลกอฮอล์ค่ะ สารตัวนี้ค่ะจะทำให้ผิวของคุณแม่ที่บอบบาง ระคายเคืองได้ง่าย แพ้ง่ายค่ะ เพื่อให้ไม่ยุ่งยากค่ะในคลิปนี้พี่กัลมีสกินแคร์ที่คุณแม่ให้นม คุณแม่ท้อง สามารถใช้ได้อย่างปลอดภัย และที่สำคัญสามารถลดเลือนริ้วรอยบำรุงผิวช่วยให้ชุ่มชื้นมาแนะนำค่ะ เป็น BU Sleeping Mask Mask Stem Cell ที่ช่วยลดเลือนริ้วรอย และชะลอการเกิดริ้วรอยได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีส่วนประกอบสำคัญอย่าง Apple Stem Cell สเต็มเซลล์จาก Apple สวิตเซอร์แลนด์ช่วยฟื้นฟูผิวบริเวณรอบดวงตา ให้ตีนกาดูจางลง Bio Placenta ที่ช่วยเพิ่มระดับ Epidermal Growth Factor กระตุ้นผิวให้สร้างโปรตีนตามธรรมชาติ เพื่อเพิ่มคอลลาเจน ให้ริ้วรอยดูลดลง ช่วยลดโอกาสที่ผิวของเราจะสูญเสียน้ำในขณะหลับปราศจากสารอันตรายอย่างพาราเบน ซิลิโคน และแอลกอฮอล์ค่ะ มีแต่งกลิ่นด้วย Essential Oil นำเข้าจากฝรั่งเศส ใช้ได้กับผิวแพ้ง่าย และอีกหนึ่งตัวที่แนะนำให้ใช้คู่กันนะคะ เป็น BU Essence Water น้ำตบเห็ดฝรั่งเศสค่ะ บำรุงผิวเนียนนุ่มกระชับ วิธีการใช้นะคะ แนะนำให้คุณแม่ใช้ BU Essence Water ลงที่ผิวก่อน และตามด้วย BU Sleeping Mask ค่ะ แค่นี้ก็ได้บำรุงผิวขั้นสุดแล้วค่ะ พี่กัลใช้แล้วชอบ เพราะว่าตื่นมาแล้วรู้สึกผิวนุ่มชุ่มชื้นขึ้นค่ะ หากคุณแม่ท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์สามารถสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ Facebook BU เร่งความสวย คืนความใส Line @BU Beauty Line Shopping ตามลิงก์ที่พี่กัลแปะไว้ให้ หรือที่ร้าน Beautrium มาเร่งความสวยคืนความใสให้กับผิวของคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดกันนะคะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ